สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีจ้า สาวบึงกาฬมาแล้วจ้า สาวบึงกาฬมาแล้ว สาวบึงกาฬไปเห็น เพจเพจหนึ่งเป็นเพจอวตารจ้า เพิ่นลงคลิปแซะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นล่ะไป เพราะว่าเพจนี้เพิ่นจะแซะแต่ผู้ใหญ่บ้าน สาวบึงกาฬก็เลยบ่บ่ทนบ่ขอทนจ้าก็เลยสิออกมาเว้าคลิปนี้ สาวบึงกาฬอยากรู้ว่าเพจนี้น่ะ เพิ่นฮัก ให้ออกชื่อซะเนาะจ้ะให้ให้เว้าเป็นชื่อโลดเพราะว่าสาวบึงกาฬบ่ได้เว้าหยังให้เพิ่นเสียหาย อยากรู้ว่าเพจนี้เพิ่นฮักแพรวพราวอีหลีบ่เพิ่นฮักครอบครัวแพรวพราวอีหลีบ่เพราะว่าถ้าเพิ่นฮักอีหลีเพิ่นคือสิบ่ยินดีนำถ้าเห็นครอบครัวเขามีความสุข เห็นครอบครัวเขา ถึงจะบ่มีความสุขแบบเป็นผัวเมียแต่ว่าเพิ่นมีความสุขในฐานะ เป็นพ่อเป็นแม่ของลูกแหมเพิ่นเฮ็ดดีต่อกันลูกเพิ่นก็มีความสุข เจ้าฮักนาริตะโตเกียวบ่ให้ถามนะเพจเพจนี่เพจอวตารเพจนี่จะมาปั่นเฮ็ดหยังเห็นเขาเว้ากันดีก็ว่าให้เขา เห็นเขาเว้าแซะกัน เขาเว้าบ่ดีก็ว่าเขาเว้าให้กันจักเขาเว้าให้ผู้ใดเวลาโพสต์เบิ่งแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์แอดถามแหน่ที่เขาเปิดนั่นแม่นเพลง เพลงอันน้องเพลงบ่จ้าหมูเด้งน่ะ นี่ ไปแซะกันหน้าแซะกันหลัง ช่วงหลังๆมานี่เพิ่นคือบ่คือเก่าหือแต่ก่อนท่าใหญ่แม้แต่ชื่อก็บ่อยากได้ยินแปลกอยู่เด้อแอดข่อยว่าสงแสงเพิ่นเริ่มอ่อนบ่คนยกหางก็แยกหนีเบิดละ อย่าไปหลงลมปากเด้อแพรวพราวเอ้ยว่าซั่นเดินหน้าอย่างเดียวว่าซั่นโอ้ยน้อยายเอ้ยยายเอ้ยเพิ่นแสงเพิ่นมีอยู่ในโตอยู่แล้ว ต่างคนต่างเพิ่นมีแสงของเพิ่นอยู่แล้ว เพิ่นบ่ได้ไปเกาะอิหยังกันตั้งแต่เรื่องเก่าๆจั่งซี้ดอกเพิ่นเฮ็ดเพื่อลูกเพิ่นหมู่เจ้าก็คิดไปได้เนาะความคิดของหมู่เจ้านั่นทุกมื้อนี้ทำไมวนเวียนไปหาลูกบ่อยหรือว่าเสียดายแต่ก่อนพากันว่าให้แพรวพราวมื้อวานคุยนำคุยดีนำแปลกเนาะแพรวพราวต้องระวังไว้บ้างเด้อซั่นโอ้ยเพิ่นคุยนำกันดีหมู่เจ้าก็ยากนำเพิ่นมันดีสำหรับลูกเพิ่นแล้วให้เพิ่นคุยนำกันดีนะหมู่เจ้าฮักฮักแพรวพราวอีหลีบ่ขอถามแหน่ว่าฮักอีหลีบ่ตั้งแต่มีพระเอกเข้ามาอะไรอะไรก็เปลี่ยนแปลงว่าซั่นว่าก็แปลกๆก็เหมือนแปลกๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นข่อยสอบผ่านเด้อพระผ่านบ่น้อเพิ่นว่าสิว่าผู้ใหญ่บ้านหึงแพรวพราวใส่ลิเก โอ้ยหมู่เจ้าก็ได้ เขาบอกกันดีหมู่เจ้าก็ยากนำคักซะแสงหมดขอเริ่มใหม่ค่ะ เคยมีคนบอกให้ เอฟ ซี ไปกินอาหารเม็ดกินหญ้าของนิลุยคนเก่ง เคยด่าแทนเขาหายหมดคนกดน้อยลงพะนาว่าบ่หายดอก เอฟ ซี เพิ่นก็คือเก่าหมู่เจ้ามาเบิ่งโลดเวลาเพิ่นเฮ็ดกลุ่มปิดน่ะ อยู่โรงละครน่ะ เต็มโรงละครคือเก่าจ้าถามข่อยนี่ถามสาวบึงกาฬนี่ผู้มาตลอด สาวบึงกาฬมาตลอด สาวบึงกาฬว่าสิบ่เว้าอั่นเรื่องอั่นดราม่าแล้วเดะ บ่อยากเฮ็ดเรื่องดราม่า บ่อยากเว้าถึงเรื่องดราม่าแล้ว เพราะว่าอยากให้อั่นลูกๆเพิ่นน่ะมีความสุข อยากให้น้องนาริตะน้องโตเกียวมีความสุข เวลาน้องๆอั่นเห็นพ่อเห็นแม่ไปอยู่นำกันน่ะ ลูกเต้าเขามีความสุข หมู่เจ้าควรสิมีความสุขนำเขา บ่แม่นหมู่เจ้าสิหาตั้งแต่อั่นเรื่องดราม่าไปให้เขาผิดกัน มันบ่แม่น อันนี้คือหมู่เจ้าบ่ได้ฮักแพรวพราวจริง ข้อยขอบอกเลย ข้อยว่าอยู่นางหน้าด้านหน้าทนคักแอดบ่มีไผเข้าข้างเด้ ลูกๆเริ่มบ่เข้าข้างนางเด้ซั้นว่า หมู่เจ้ารู้ได้จั่งใดว่าลูกๆเขาบ่เข้าข้าง เด็กน้อยตาดำดำเขาบ่รู้เรื่องขี้หมูขี้หมาหยังดอก เขาบ่รู้เรื่องอิหยังนำพ่อนำแม่ดอก มีแต่หมู่เจ้าล่ะคิดไปเองเออเอง จินตนาการไปเอง เห็นเขาอั่นลงคลิปให้เบิ่งคราวเดียวน้อยน้อยหั้นหมู่เจ้าก็คิดไปเอง จินตนาการไปเอง มโนไปเอง เป็นแปลกๆเนาะเดี๋ยวนี้ฮ่าฮ่า เอฟ ซี ทางเพิ่นแฮ่งบ่อยากกินอาหารหมาพากันว่าขนาดย่าโพสต์ผิดเรียกลูกสะใภ้พากันทัวร์ลงจนได้แก้ไข ส่วนตัวแล้วนะคิดว่าทำไมเดี๋ยวนี้มาหาลูกบ่อยจังพูดจาดีกับแม่ของลูกหรือว่าหาหวงที่มีคนเข้าหาแพรวพราวด่าว่าเขาสารพัดผู้ชายแบบนี้อย่าหวนกลับไปหาเลยนะประจานเมียตัวเองผ่านสื่อทุกช่องทาง คนแบบนี้ไม่ควรให้อภัยรอบนี้ไปรับลูกมีซื้อของไปฝากยายทวดและป้าแจ๋วด้วยดูแล้วมาแปลกๆว่าซั่นว่าโอ้ยเห็นบ่เขาเฮ็ดดีหมู่เจ้าก็ว่าเขาแปลกคันเขาบ่เว้าถึงบ่สนใจก็ว่าเขาท่าใหญ่เกิดเป็นมนุษย์ขี้เหม็นนี่ก็แม่นยากเนาะยากซุเรื่องซุราวยากนำเขาซุเรื่องซุราวเขาเฮ็ดดีก็ยินดีนำเขาแหน่บ่แม่นว่าเขาเฮ็ดดีก็จอบแต่สิจับผิดอันนี้ก็เกินไปเขาซื้อของไปฝากยายทวดฝากป้าแจ๋วนั่นคือมันดีแล้วหมู่เจ้าก็หาสรรหาแต่แนวปวดหัวให้คนที่หมู่เจ้าฮักจักหน่อยก็มีดราม่าไปลงอีกถ้าทัวร์ทางผู้ใหญ่บ้านไปลงแพรวพราวอีกเฮ็ดจั่งใดหมู่เจ้ามาเฮ็ดจั่งซี้เขาคุยกันมันดีแล้วยังร้องเพลงแซะแพรวพราวอยู่เลยถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกว่าซ่านที่ตัวเองทำคอนเทนต์เอากระแสแพรวพราวไม่เคยแตะต้องใดๆพอแพรวพราวทำบ้างล่ะแซะไม่หยุดทำลายหัวใจลูกไม่เคยหยุดหย่อนปากป๋อไม่นึกถึงลูกอีแม่ลำยองก็เปลี่ยนท่าทีเรียกแฟนคลับใหม่หลังจากถูกเหยียดเอียขี้เดียดทั้งแม่ทั้งลูกว่าซั่นหมู่เจ้ากะโพดกะโพคักทำลายหัวใจลูกพะนะว่าเขาทำลายหัวใจลูกอยู่ไสตามที่เบิ่งนี่เขาก็เฮ็ดทุกทางล่ะที่เฮ็ดให้ลูกมีความสุขเชื่อโลดว่าคันเขาบ่มีลูกนำกันคันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวบ่มีลูกนำกันเขาบ่เว้าฮอดกันซุมื้อนี้เขาบล็อกเฟซบล็อก ไลน์ บล็อกเบอร์กันไปที่เขายังเว้านำกันอยู่นี่ก็เพราะว่ามีลูกนำกันจ้าสาวจะแม่นเจ้าสมองน้อยอื้อให้ว่าซะเถาะศูนย์ตอนตอนนั้นเหยียบย่ำนางเอกหมอลำจนจมดินมิด แต่ญ้อนนางเอกเป็นคนดีมีน้ำใจ ให้ทุกคนที่รักนางเลยใช้ความจริงใจจากกลุ่มน้อยเป็นพลัง ให้ลุกขึ้นมาเดินต่ออย่างมุ่งมั่นว่าซั้นว่า ก็ตอนนั้นมันสูนแหมสูมันสูนแหม เกิดเรื่องใหม่ใหม่น่ะมันสูน มันบ่มีผู้ใดยอมรับทำใจได้ดอก คันมันเกิดแบบนั้นเขาก็สูนธรรมดาแหละ แต่ว่าเวลาเขาใจเย็นลงแล้ว เขามาคิดทบทวนแล้ว เออ เขาควรจะให้อภัยกัน มันก็ดีแล้วบ่ การให้อภัยกันนี่คือมันดีแล้วบ่ ถึงจะอภัยกันกลับมาเป็นผัวเมียบ่ได้นี่ก็คืออภัยกัน บ่มีอิหยังต่อกันแล้วเขาก็เฮ็ดหน้าที่พ่อหน้าที่แม่หน้าที่พ่อแม่ลูก บ่แม่นหน้าที่ผัวเมีย ควรที่จะยินดีนำเขาเด้อสาวเด้อ บ่แม่นว่าเขาเฮ็ดดีกะแซะ เขาเฮ็ดบ่ดีกะแซะ งง จักหน่อยทางนั่นก็ได้ทัวร์ลงอีก คันหมู่เจ้าฮักจริงหมู่เจ้าอย่าสิแล่นไปทัวร์ฝั่งนั้นฝั่งนี้แซะกันไปกันมาอยู่นี่ เงิดหลาย เป็นจั่งใดจ้าพี่น้อง ได้เบิ่งแล้วได้อ่านแล้ว คันแข้วบ่จ้า ที่จริงสาวบึงกาฬก็ว่าสิบ่ออกมาเว้าดอก อันเรื่องดราม่งดราม่านี่สาวบึงกาฬบ่มักเรื่องดราม่าจ้า แต่ที่สาวบึงกาฬเห็นนี่ในเพจนี่ เกินไปจ้า เฮ็ดดีก็ว่าเฮ็ดบ่ดีก็ว่า จักสิให้เขาเฮ็ดแนวใด เป็นเพจอวตาร บ่รู้ว่าเพจนี้น่ะต้องการคนมากดไลก์กดคอมเมนต์กด อ่า อิหยังให้เพิ่น เพิ่นได้เงินโบนัสได้อิหยังบ่ก็บ่รู้ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นฮักแพรวพราว เพิ่นเป็นเพจที่ อั่น ประมาณว่าอวยหั้นนะ อวยถึงเจ้าสิฮักบ่ฮักก็เรื่องของเจ้า อันนั้นมันก็สิทธิ์ของเจ้า แต่ว่าเพจเจ้าน่ะแซะแต่ฝั่งตรงข้าม แซะ แซะตั้งแต่ฝั่งผู้ใหญ่บ้าน แต่ว่าอันแซะก็เรื่องของเจ้า แต่ว่าคันเพิ่นเฮ็ดดีนี่แหม เรื่องใดที่เพิ่นเฮ็ดดีก็ยังแซะ อันนี้เจ้าต้องการอิหยัง เจ้าบ่ได้ฮักศิลปินของเจ้าอีหลี สาวบึงกาฬว่าคันเจ้าฮักศิลปินเจ้าอีหลี ฮักลูกลูกของเพิ่นอีหลีน่ะ ควรหยุด อันที่มาแซะนี่ เพิ่นรับลูกมานี่มันดีแล้ว เพิ่นเว้านำอดีตภรรยาของเพิ่นดีแบบกัน เว้านำกันแบบดีดีนี่มันดีแล้ว เจ้ายังสิว่าเพิ่นอีกอยู่ อันซุมมาคอมเมนต์ คอมเมนต์ คอมเมนต์น่ะก็เห็นด้วยไปนำกัน แต่ที่จริงน่ะบ่สมควรที่จะมาแซะเพิ่นดอก เพิ่นเว้านำดีก็ว่าเพิ่นแปลก ให้ระมัดระวัง ให้ระมัดระวังเด้อแพรวพราว ระมัดระวังอิหยัง เพิ่นเฮ็ดนำกันดีน่ะดีแล้ว เจ้าอย่าหาแต่ทัวร์ไปให้คนที่เจ้าฮัก จักหน่อยฝั่ง เอฟ ซี ฝั่งผู้ใหญ่บ้านไปลงทัวร์ไปลงแพรวพราวหมู่เจ้าดีบ่ ก็บ่ดี ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดดีแล้ว อดีตสามีภรรยาเพิ่นนี่ เพิ่นคุยกันน่ะมันดีแล้ว มันดีสำหรับลูกของเพิ่น แม่นบ่จ้า น้องโตเกียวน้องนาริตานี่ เห็นพ่อเห็นแม่ไปหากันคุยกันนี่ เด็กน้อยนี่ เด็กน้อยนี่มันดีใจแท้เดะ มันเห็นพ่อเห็นแม่คุยกัน น้องนาริตานี่อย่าคิดว่าบ่รู้เรื่องเดะ น้องนาริตาน่ะรู้เรื่องแล้วว่าพ่อแม่เป็นหยังคือบ่อยู่นำกัน เวลาเพิ่นเห็นพ่อเห็นแม่เพิ่นเว้ากันน่ะ เด็กน้อยมันดีใจมันมีความสุข หมู่เจ้าควรจะดีใจนำ บ่แม่นว่าแซะ แซะเอาความสะใจเจ้าของ คอมเมนต์ก็คอมเมนต์ด้วยความสะใจความมัน อันซุมคอมเมนต์น่ะ เออ เขาเฮ็ดดีก็ควรยินดีนำเขาจ้า เพิ่นหากินไผมันแล้ว ควรให้มันจบ ปล่อยให้แพรวพราวเพิ่นทำมาหากินของเพิ่น ปล่อยให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นทำมาหากินของเพิ่น ที่เพิ่นไปหากันนี่ก็เพราะลูก ถ้าเพิ่นบ่มีลูกนะโอ๊ย เพิ่นบล็อกกันไปเบิดแล้ว บล็อกเฟซ บล็อก ไลน์ บล็อกเบอร์ บล็อกสารพัดสิบล็อกแล้ว อันนี้เพิ่นมีลูกนำกัน เพิ่นก็ต้องเฮ็ดหน้าที่พ่อกับแม่ที่ดี อันนี้ซึ่งมันดีแล้ว อัน เอฟ ซี คือหมู่เจ้านี่พวกเฟซอวตาร เพจอวตารน่ะ มาปั่นให้เขาผิดกัน ปั่นให้ทะเลาะกัน ปั่นไปปั่นมาทัวร์ก็ไปลงศิลปินเจ้าของบัดทีนี้ มันดีอยู่บ่ เขาน่ะบ่ดีดอก ผู้เขาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะ คือจั่งแพรวพราวนี่แกก็ถูกมาหลายแล้ว แกก็คือสิบ่อยากถูกอีกดอก แต่คันแกถูกแกก็สิถูกญ้อนอั่นพวกว่ารักนี่ล่ะ จักรักจริงรักปลอม คันรักจริงเห็นเขาคุยกันดีดีน่ะควรยินดี ควรยินดีนำเขาว่า เออ อย่างน้อยเขาก็สิบ่ได้เจอทัวร์ลง อย่างน้อยเขาก็ไปเฮ็ดงานแบบ มีความสุข บ่แม่นแต่ละมื้อแต่ละวันก็มารอตั้งแต่เพจอวตารนี่ ลงเว้าให้กันอยู่นั่น ลงเว้าให้ฝั่งนั้น ลงเว้าให้ฝั่งนี้อยู่ ไปเว้าให้เขาเฮ็ดหยัง ที่จริงน่ะสิบ่อยากออกมาเว้าดอกก็เห็นดู๋อยู่ แต่ว่าอันนี้น่ะบ่ขอผ่าน เพราะว่าเขาเฮ็ดเพื่อลูก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เฮ็ดเพื่อลูก แพรวพราวแกก็เฮ็ดเพื่อลูก เพราะว่าเขาเอาลูกเป็นจุดศูนย์กลาง ความสุขลูกเป็นจุดศูนย์กลาง เขาไปรับลูกเขามาเล่นนำโดนโดนเทื่อก็ว่าเขา คันเขาบ่ไปรับเลยก็ว่าเขาบ่เอาลูก บ่เลี้ยงลูก บ่ช่วยเลี้ยงลูก จุดประสงค์หมู่เจ้าน่ะสิเอาอิหยัง ถามแหน่ อั่นพวกเพจอวตารนี่ แล้วก็พวกมาคอมเมนต์ดีดีนั่น คอมเมนต์ยุเขาผิดกันนั่น ควรยินดีกับเขาได้อยู่บ่ รักอีหลีอยู่บ่ รัก อั่น ศิลปินเจ้าของน่ะ รักอีหลีอยู่บ่ รักแพรวพราวนั่น หมู่เจ้ารักอีหลีบ่ถามแหน่ หมู่เจ้ารักอีหลีบ่ รักน้องนาริตะ น้องโตเกียวน่ะ คันรักอีหลีคันพ่อเขาไปรับมาลูกเขามีความสุข หมู่เจ้าก็ควรยินดีนำเขาเดะ บ่แม่นโพสต์เอาม่วน โพสต์เอามัน โพสต์เอาความสะใจที่ได้เว้าให้เขา คือมื้อคืนนี่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไลฟ์สด ลูกขอฟังเพลงแม่ เพิ่นก็เปิดให้ฟัง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เปิดให้ฟัง ก็ไปว่าให้เขา ถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่เปิดก็แฮ่งสิว่าให้คือกัน สรุปแล้วสิให้เพิ่นเฮ็ดจั่งใดหมู่เจ้าว่า เพิ่นก็เฮ็ดดีแล้วเดะล่ะ ลูก ลูกขอฟังเพลงแม่แกก็เปิดให้ฟัง ซึ่งมันก็ ก็ดีแล้วเดะ แต่เป็นหยังคือ อั่น ได้ออกมาโพสต์มาว่าแซะเขาว่า เปิดฮอดเพลงแม่ให้ลูกฟัง แปลกแปลก แปลกตรงใด หมู่เจ้าได้เบิ่งอยู่บ่โตเกียวไลฟ์เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้โตเกียวไลฟ์อยู่กับพ่อหมู่เจ้าได้เบิ่งอยู่บ่ น้องโตเกียวขอฟังเพลงแม่ ขอฟังเพลงแม่ ซึ่งเขาฟังแต่เพลงแม่ตอนที่เขาอยู่กับป้าแอนน่ะ อยู่กับ อั่น ป้าแจ๋วนั่น เด็กน้อยเขาไร้เดียงสา เขาอยากฟังเพลงแม่เขาขอ พ่อเขาก็เปิดให้ฟัง คันเกิดว่ามื้อคืนนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่เปิดเพลงแม่ เพลงแพรวพราวให้โตเกียวฟัง ก็สิเกิดประเด็นดราม่าขึ้นมาอีกว่าบ่เปิดเพลงอีก ขนาดเขาเปิดก็ยังมีดราม่าขึ้นมาอีกว่า เปิดฮอดเพลง อั่น แม่ให้ลูกฟังแปลกแปลก โอ๊ย คนเรานี่ นานาจิตตังอีหลี เฮ็ดหยังก็ผิด แต่ว่าดราม่าเขาเขาก็ได้เงินดอกหวา บ่คือซุมมา อั่น คอมเมนต์สะใจ ได้เพียงแค่สะใจและก็รอ รอแค่ใบศาล ถ้าเกิดว่าคอมเมนต์หนักหนักเขาทนบ่ได้เขาก็มีใบศาลไปให้อยู่บ้าน หมู่เจ้าก็ได้ส่ำนั้นล่ะ หมู่เจ้าก็ดาย คันหมู่เจ้ารักอีหลีหมู่เจ้าก็หัดยินดีนำซะไป เว้าซื่อซื่อเถาะ สาวบึงกาฬนี่ตอนแรกนี่ ติดตามแพรวพราวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ ติดตามมาอย่างคักอย่างแน่ พอตั้งแต่เพิ่นมามีลูก มีนาริตะก็รักนาริตะแพงนาริตะ รักนาริตะแพงนาริตะ แล้วบัดทีนี้ มื้อหนึ่งเพิ่นเกิด เรื่องเกิดราวของครอบครัวเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นเกิดเรื่องเกิดราว สาวบึงกาฬออกมากับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ออกมากับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ก็คือตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ล่ะไป ก็เซาตามแพรวพราว แต่ว่าก็เบิ่งนาริตะโตเกียว อันนี้เว้าความ อันนี้เว้าความรู้สึกเจ้าของให้ ให้ อั่น เอฟ ซี ฟังว่าคนเราควรรู้จักยินดีกับคนอื่น ซึ่งสาวบึงกาฬออกตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาก็มาเฮ็ดคลิปชื่นชม แต่ก็บ่เคยไปเฮ็ดคลิปด่าแพรวพราวดอก เพราะว่าคนเราต่างคนต่างก็มีจุดมุ่งหมายของเจ้าของเนาะ เออ เขาเฮ็ดเขาน่าจะมีอิหยังของเขาล่ะ ก็บ่รู้ก็บ่สนใจ แต่ว่าในเมื่อเวลามันผ่านมาแล้ว ผ่านมาหลายแล้ว ซึ่งผัวเมียเขาสองคนนี่ ผัวเมียเขาสองคนนี่ เขาเริ่มใจเย็นลงแล้ว เป็นอดีตผัวอดีตเมียนั่นล่ะไป เขาเริ่มใจเย็นลงแล้ว เขาคุยกันแล้วสองคนนี่ หมู่เจ้าเป็นไผ หมู่เจ้าคือไปยากนำเขาคักแท้น่ะแหม ไปนำด่าเขาหยังกะด้อกะเดื้อ ก็ให้เขาใช้ชีวิตของเขา เฮ็ดหน้าที่พ่อกับแม่ของเขาน่ะแหม หมู่เจ้าสิไปนำด่าหยังเขากะด้อกะเดื้อแท้ ตอนนี้สาวบึงกาฬก็ยังเปิดใจเลย เปิดใจให้แพรวพราวเลยก็ว่า เออ เราบ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในครอบครัวเขา มันเป็นเรื่องของเขา เรื่องของครอบครัวเขา ซึ่งตอนนี้สาวบึงกาฬก็ เออ อะ ไปเบิ่งคลิปแพรวพราวไปอิหยังปกติ ก็บ่ได้อิหยังแล้ว ซึ่งเขาเป็นคนสองคนเขาคุยกันเองแล้ว เราบ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอิหยัง ก็เลยอยากออกมาเฮ็ดคลิปเว้าซื่อดอกว่า อั่น พวกแซะแซะนี่ อั่น แซะโพสต์นี่รับบ่ได้อีหลี เฮ็ดดีก็ว่า เฮ็ดบ่ดีก็ว่า สรุปแล้วหมู่เจ้าสิเอาจั่งใด สิเอาจั่งใดกับเขาเจ้า เพียงแค่อยากถามซื่อว่ารักจริงบ่ รักศิลปินเจ้าของนั้น รักแพรวพราวน่ะ อั่น ปากว่ารักรักนั่นรักจริงบ่ เฮ็ดเพจอวตารขึ้นมาเพื่อเรียกกระแส เพื่ออยากได้ เอฟ ซี อ่า เพื่ออยากได้ เอฟ ซี จากแพรวพราว เพื่ออยากได้ เอฟ ซี คนที่ชังผู้ใหญ่บ้าน แม่นบ่ เออ เขาเฮ็ดดีนำกันน่ะควรยินดี ถ้าเป็น เอฟ ซี ที่จริงใจ รักจริงจริง แค่นี้ล่ะ คิดพิจารณาทบทวน ว่าหมู่เจ้ารักอีหลีบ่ รักแพรวพราวนั่น คันหมู่เจ้ารักแพรวพราวปลอมปลอมหมู่เจ้าก็ควรสิเห็น เห็นอกเห็นใจหรือว่าเอ็นดูเด็กเด็กสองคนนี่ นาริตาโตเกียวนี่ เขาเป็นเด็กน้อยที่มีบริสุทธิ์เป็นผ้าขาว เขาต้องการความรักจากเทิงพ่อเทิงแม่ หมู่เจ้าอย่าไปคิดแทนเขา อืม เห็นบ่เวลาเขามาหาพ่อ เขาก็มีความสุขคือกัน ผู้ใดสิบ่อยากมีเทิงพ่อเทิงแม่ถามแหน่ อันใดที่เขาเบิ่งหน้ากันได้ก็ให้เขาเบิ่ง อย่าพยายามปั่นให้เขาผิดกันทะเลาะกันเบิ่งหน้ากันบ่ได้ บ่มีหยังหลายจ้ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะ มันอัดอั้น มันเห็นโพสต์เห็นหยัง โพสต์ดู๋โพด ว่าสิบ่ออกมาเว้าดอก แต่ว่าคลิปนี้ปล่อยผ่านบ่ได้อีหลี ซึ่งเมื่อคืนนี้แกโพสต์ แก แกไลฟ์สดอยู่กับลูกแกน่ะ แกเฮ็ดดีแล้ว ลูกขอฟังเพลงแม่ก็ดีแล้ว เปิดให้ฟัง ม่อม่อแม่แม่โดนโดน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ไปหาลูกเทื่อหนึ่ง หมู่เจ้าบ่เคยมีลูกติ ถามแหน่ หมู่เจ้าเคยคิดฮอดลูกหมู่เจ้าบ่ เออ เวลามันห่างลูกน่ะมันคิดฮอดส่ำใด โดนโดนเขาได้ไปหาลูกเขา เขาได้เอาลูกมาอยู่นำนี่ มันคือความสุข อย่าพยายามแซะ อย่าพยายามปั่น อย่าพยายามเฮ็ดให้เขามีความผิดเถาะ สำหรับคลิปนี้สาวบึงกาฬก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า สาวบึงกาฬหรือพอลล่านั่นล่ะจ้า อีกชื่อหนึ่งก็พอลล่าล่ะจ้า อยู่ในช่องแดงนี่ก็เป็นสาวบึงกาฬจ้า ห่าลางเทื่อคนก็สิสับสนเนาะ มีสองชื่อจ้า ช่องแดงก็พอ ไอ้สาวบึงกาฬ เพจก็พอลล่าจ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะ ยาวเหลือเกิน แต่ปานก็เว้าบ่ทันได้เบิดดอก มัน มันอัดอั้นมาโดนแล้ว มันเห็นไปอ่านเบิ่งเพจ เพจนี้มาโดนแล้ว แต่ก็บ่อยากออกมาเว้าว่ามันเป็นดราม่า บ่อยากเว้าเรื่องดราม่า บ่ได้อยากได้ เอฟ ซี จากเรื่องดราม่า เว้าซื่อซื่อเถาะ คันจะเอา เอฟ ซี เรียก เอฟ ซี นี่ เว้าทุกมื้อเรื่องดราม่านั่น เอฟ ซี ก็มัก ยอดวิวก็หลาย แต่นี่ก็บ่อยากได้ สาวบึงกาฬหรือพอลล่านี่ก็บ่ได้อยากได้ เอฟ ซี ที่แบบว่ามักดราม่า ก็เลยลงคลิปแต่ความตารักของน้องนาริตะโตเกียว ผู้ใหญ่บ้านไป แต่มื้อนี้ขออนุญาตออกมาเว้าเรื่องดราม่าจ้า คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า สาวบึงกาฬหรือสาวพอลล่าก็สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้าแม่แม่